เราจะไปดูทำเลติด Camera Trap ตอนเส้นนี้เห็นพี่แดงบอกว่าเป็นเส้นที่ กวางผาใช้ประจำอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวทำมาดู พี่แดงบอกว่าตรงนี้เป็นช่องที่มันเดินขึ้นมา กำลังเดินอยู่ตรงนี้มันไม่มีต้นไม้ให้ติด อาจจะต้องติดกับก้อนหิน อันนี้ก็พอได้ แต่เดี๋ยวลองไปดูอีกจุดนึงก่อน
โอ้ก้อนหินที่เราเล็งจะผูกไอ้กล้อง Camera Trap ปรากฏว่ามี ขี้กวางผาอยู่ด้วยครับ นี่ กลัวจะมาขี้ใส่กล้องนะเนี่ย ถ่ายก็ไม่ได้ด้วยอยู่ด้านหลัง อันนี้เก่าแล้ว อันนี้ยังดูใหม่ๆอยู่เลย ปิดเอียงนิดนึง โอเคทำงาน ไฟแดงขึ้นละ โอเคมีการ์ดมีแบตเต็ม ตั้งเวลา แล้วนะ ดูแลตัวเอง ก็ตอนนี้ ติด Camera Trap ไว้กับโขดหินนะครับเพราะว่าหาต้นไม้ ติดค่อนข้างลำบาก ในแนวที่มันใช้เดินเนี้ย ก็มี2ตัวอยู่ใกล้ๆกันแต่ว่าเล็งไปคนละจุด ก็ตัวหนึ่ง อยู่ทางด้านนู้นที่เห็นเป็นพงหญ้า ก็ห่างกันประมาณสัก เกือบ10 เมตรฮะ นั่นตัวหนึ่งแล้วก็ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง จะโฟกัสจุดไปเลยจาก ที่กล้องตัวแรกนิดหนึ่ง ก็ คิดว่า แบต น่าจะพอการ์ดน่าจะพอสำหรับ1เดือน เดี๋ยว หวังว่าจะได้เจอกันนะ
วันนี้วันกลับ ท้องฟ้าฤดูหนาว โอ้ สวยทุกอย่าง แต่ว่าเราต้องกลับแล้ว 7 วันแล้ว
นี่เป็นอีกทริปเดินป่าที่ประทับใจนะคะ ถึงแม้ว่า ฝนจะมีมากกว่าที่คิดเล็กน้อย แต่ว่าการเดินป่าสำหรับพี่เนี่ย มันคือการออกมาชาร์จพลังชีวิต พูดอย่างนั้นได้เลย ทุกครั้งที่มาเนี่ย เราลำบากกว่าอยู่ในเมืองแน่นอน ยิ่งเวลาฝนตกนี่นอนก็เปียก ดีไม่ดีบางคืน บางทริป ถุงนอนก็เปียก เปก็เปียก แต่ว่า เราใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้ไม่นานค่ะ แต่เราได้เห็นอะไรที่ มันคือแบบ ภาพธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่มาก เช่นป่าที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นี่คือของแท้ ไม่ต้องมีคนมาปลูก เราปล่อยไว้ ให้ป่าทำหน้าที่ตามธรรมชาติ มีสัตว์ มี ต้นไม้ มีแมลง มีอะไร อยู่ตามอย่างที่ควรจะเป็น และเมื่อเรามาพาตัวเองมาถึงตรงนี้นะคะ เราก็ทำตัวให้เป็นภาระหรือให้เกิดปัญหากับพื้นที่น้อยที่สุด การที่เรามาแล้วเราได้ชาร์จพลังชีวิตกลับไปนี่คือของขวัญที่ธรรมชาติมอบให้เรา เพราะฉะนั้น พี่คิดว่าเราก็ต้องรักษาสิ่งนี้ไว้ เมื่อกลับไปอยู่ที่เมืองเนี่ย เราก็จะมีวิถีชีวิตอีกแบบหนึ่ง การเข้าป่าทุกครั้งมันคือการ เติมพลังชีวิตให้ตัวเองค่ะ
สำหรับวันสุดท้ายเนี่ยเราใช้เวลาคุ้มค่าครับ เรานัดคนขับรถมาเที่ยง เรากะว่าจะเสร็จ 9:30 น.และจะ เก็บอะไรเสร็จประมาณ 10 โมง นี่ 11 โมงแล้วยังไม่ได้ลงเลย เมื่อเช้าก็ยังได้โชคหน่อย คือฟ้าเปิด ได้ซีนพระจันทร์สวยมาก พระจันทร์ค้างฟ้าข้างล่างเป็นทะเลหมอก แล้วพอเปิดมาด้านนี้เป็นแสงสีทอง ดวงอาทิตย์สีทอง แล้วก็ ผมไม่รู้มันเรียกปรากฏการณ์อะไร ก็คือว่า ดวงอาทิตย์เนี่ยอยู่หลังเรา ฉายแสงผ่านตัวเรา แล้วเงาของเราเนี่ยไปตกกระทบที่ ทะเลหมอกข้างล่าง มันก็จะเป็นรูปรุ้ง ซึ่งอันนี้เราเห็นบ่อย แต่คราวนี้นอกจากรุ้งวงเล็กเนี่ยมันมีวงใหญ่อีกวงหนึ่งเป็นวงกลมสวยมากเลย ก็ได้นั้นเสร็จปุ๊บ ก็กะว่าเอ๊ะเดี๋ยวนั่งดูกวางซะหน่อย ก็ลงไปเข้าจุด ก็เจอครับ2ตัว แต่ย้ายไปอีกลูกเขาหนึ่ง ก็คือมันไปอยู่ลูก3เลย ลูกทางฝั่งตะวันออกไกลมาก แต่ว่าลักษณะที่อยู่เนี่ยเด่นเป็นหน้าผาอยู่แล้วมัน ผมหันไปมันแปะอยู่เหมือนแมกเนตอ่ะ <laughs> เหมือนจะล้มไม่ล้มแหล่แปะอยู่ ก็ถ่ายได้หน่อยนึงก็ลุกขึ้นมาเลียตัว แล้วก็กระโดดลงมาข้างล่าง พอกระโดดลงมาปุ๊บปรากฏว่ามีอีกตัวหนึ่งก็เป็น คู่แม่ลูก แล้วก็ประมาณ 10 โมงกว่าๆขึ้นมาก็ถ่ายดอกไม้ถ่ายวิวนิดหน่อยลงมาทานข้าว นี่ก็ สำหรับภารกิจครั้งนี้ก็ mission complete ครับ ก็คือได้อย่างที่เราอยากได้ก็คือกวางผากลางสายฝน คือเราตั้งใจมาก เพราะว่าซีนนี้มันจะถ่ายทอดความเป็นสัตว์ป่าจริงๆ ไม่ใช่ สัตว์ที่จะต้องไปหลบ ในถ้ำไปหลบในไหน แต่ฝนตกมันสามารถหากินอยู่แบบนี้ และการที่จะได้ภาพแบบนี้เราก็ต้องมาในช่วงฤดูกาลนี้ จะสังเกตว่า เรามาทั้งหมดเนี่ย7วันนะครับ 7 วัน 1 ถึง 7 วันที่2เราเดินขึ้น วันที่2เนี่ยเราเจอกวางผาละไกลๆชนิดเม็ด วันที่3นี่เจอเข้ามาใกล้หน่อยตรงแผงหินแต่ไม่ยอมขึ้นข้างบน วันที่4ก็เจอ2ตัว วันที่5ก็เจอ ผมเนี่ยเจอทุกวันแต่พี่เตเนี่ยเจอเมื่อวานวันหนึ่ง รวมๆแล้วกวางผาเนี่ยโอเค แล้วได้ของแถมมีได้นกคักคูกลางสายหมอกสวยมากมันมาเกาะ มันเกาะเปียกไปไหนไม่ได้ แล้วก็พันไม้ ผมว่าค่อนข้างโอเคก็คือว่ามีบ้างม่วงเป็นพันไม้ที่เราเจอที่เชียงดาว มีหนาดกำลังจะออกมีกุหลาบขาวกุหลาบแดงกำลังตูมๆอยู่ แล้วก็มีสารพีดอย พันไม้ล้มลุกหลายๆชนิดตามต้นไม้นะครับ เจอที่เชียงดาวก็จัดว่าเป็นพืชหายาก เพราะฉะนั้นการมาเที่ยวเนี่ยถ้าเกิดเราใส่ใจในรายละเอียดเนี่ยเราก็จะได้พบอะไรมากมายสำหรับทริปนี้เดี๋ยวเรา รีบเก็บของ เดี๋ยวคนขับรถมารอเดี๋ยวตกเครื่อง ข้างนี้ติดเดี๋ยวก่อน
นอกจากเราจะมาเดินป่าขึ้นเขาดูท่องเที่ยวธรรมชาติแล้วนะคะ เรายังได้เรียนรู้วิถีชีวิตของชุมชนรอบใกล้ๆกับดอยมือกระโดดนี้ด้วย นั่นคือ ลูกหาบที่พาเราขึ้นมา หมู่บ้านที่พวกเขาอยู่คือหมู่บ้านหัวแม่ละกะ เป็นชุมชนที่อยู่ด้านล่างของมือกระโดดในฝั่งของอำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ พวกเขาเหล่านี้ค่ะคือส่วนสำคัญที่ช่วยอนุรักษ์ผืนป่า และดูแลกวางผา เพราะชุมชนนี้เป็นชาวปกากยอซึ่งมีความเชื่อว่าเขาจะไม่ตัดไม้ทำลายป่า ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ล่าสัตว์ วิถีดั้งเดิมของเขาคือการทำไร่เลื่อนลอย นะคะ ต้องเปลี่ยนพื้นที่ปลูกไปเรื่อยๆ แต่ช่วงหลังมา คิดว่าไม่น้อยกว่า 20 ปีมาแล้วค่ะ ที่โครงการหลวงเข้ามาตั้ง มีโครงการหลวงปางอุ๋งนะคะ อยู่ที่อำเภอปางอุ๋ง อยู่ที่บ้านปางอุ๋ง อำเภอแม่แจ่ม ซึ่งเป็นเขตพื้นที่ติดต่อกัน มาส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกพืชสวน พืชเมืองหนาว และนี่คือสิ่งสำคัญที่เราจะต้อง เกื้อหนุนกัน ดูแลกันว่าอย่างนั้นเถอะค่ะ การมาเที่ยวป่า การจ้างลูกหาบ นั่นคือการที่เราสนับสนุนชุมชน ให้เขาเลี้ยงตัวได้ในระดับหนึ่ง เพื่อเขาจะได้ช่วยกันดูแลป่า ให้พวกเราตลอดไปค่ะ
ผู้ชายน่ารักก็เหมาะกับ
แล้วก็หยิบเข้าปาก
สัตว์น่ารักน่ารัก
หยิบเข้าปากเคี้ยวกล้วนกล้วน
<laughs> กระสุนพระอินทร์ ก็เป็นกิ้งกือ พอเราโดนปุ๊บมันม้วนเป็นกลมเลย แต่อย่าไปกวนมันให้มันเดิน นี่กำลังขึ้นเขาเหนื่อยมาก แล้วถ้าเกิดเราไปแกล้งมันเดี๋ยวตอนเราเดินเราก็จะ กรรมตามทัน เห <laughs> นื่อยเหมือนกัน โอ้ขาลงนี่ ชีวิตขาลงนี่ดีกว่าขาขึ้นครับ สำหรับการเดินป่า เรามา 11:45 เดินลงมาตอนนี้ บ่ายโมงครึ่ง แทบไม่หยุดเลย พี่เตนี่พิ้วเลยนะพี่เตนี่ลูดมาเลยนะปึ๊บ
ชั่วโมง
ผมนี่มาเรื่อยๆก็เดี๋ยวไปอาบน้ำอาบท่าครับไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไม่ให้ขึ้นเครื่อง นี่ถ้าเกิดกล้องมันสามารถถ่ายทอดกลิ่นได้เนี่ยโอ้โหแบบ มัน
สุดๆ
ที่สุดแล้ว
<laughs> มันหมักมากี่วันล่ะลองคิดดู
โอเครีบไปอาบน้ำดีกว่า
คาปูชิโน่เย็น
อ่ะขึ้นรถได้ละเดี๋ยวเขาจะไม่ให้ขึ้นรถ
ฮะ